สวัสดีครับโค้ชพลคนข่าวครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปพระครูปลัดธีระ นานมาเป็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับ พอดีไปเจอใน TikTok ครับก็เลย ได้คัดลอกมานะครับก็ว่าจะ เอามาลง YouTube สักหน่อยนะครับ ก็คือว่า พระครูปลัดธีระท่านก็ ออกมาไลฟ์สดใน TikTok ครับก็ปรากฏว่า แขกที่มาขึ้นเวทีคุยสนทนากันเนี่ย ก็ ไม่เข้าใจครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือไม่เข้าใจในตัวท่านอยู่นะครับ ท่านก็เลยออกมาพูดนะครับเนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านจะกลับมาเปิดตำนานอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปฟังคลิปของท่านเต็มๆดูนะครับไปกันเลยครับ
วันนี้อยากจะพูดความในใจ เพื่อสื่อสารไปยัง พี่น้องประชาชน คนไทยคนพุทธ คนทุกชาติทุกศาสนานะครับว่า อาตมา นะฮะเพิ่งไลฟ์สดไป TikTok ได้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดให้ คนที่อยากจะขึ้นมาไลฟ์สดกับเรานะครับ ได้พูดคุยได้สนทนาธรรมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นความตั้งใจดีนะฮะปรารถนาดีหวังดี ให้ประชาชน นะฮะผู้สนใจใฝ่รู้นะใฝ่ธรรมนะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ผลปรากฏว่า คนที่เข้ามานะครับที่เป็นประชาชน คืออาจจะเป็นชาวพุทธอาจจะเคยบวชเรียนมา1 พรรษา2 พรรษา6 พรรษาจบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเป็นมหาปริญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าถามว่า เราคุณเนี่ยศึกษาธรรมะเนี่ยคุณเข้าใจธรรมะ มากน้อยแค่ไหน คุณประสบความสำเร็จหรือยัง <laughs> ในการศึกษาธรรมะนะฮะดับทุกข์ได้หรือยังแก้ปัญหาชีวิตได้หรือยัง นะฮะ ประสบความสำเร็จในชีวิตในครอบครัว เนี่ยร่ำรวยเงินทองหรือยัง ก็หลายคนนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ยังมีความทุกข์ในชีวิตมีความขัดแย้งในชีวิต ทีนี้พอเข้ามาไลฟ์สดกับอาตมาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสอน แทนที่จะมาถามธรรมะว่าธรรมะข้อนั้นว่ายังไงผมมีปัญหาเรื่องนี้ว่ายังไง ก็กลายเป็นว่าเข้ามาสอนพระ <laughs> ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังจมปลักอยู่กับปัญหาของชีวิตของครอบครัวของความขัดแย้งนะฮะถามตอบก็ยัง ไม่รู้ว่าอะไรควรถามนะครับอะไรควรตอบนะฮะก็มาบูลลี่นะฮะมาบูลลี่ ทำไมท่าน เนี่ยเล่น TikTok ดึกดื่นนะฮะไม่ทำกิจวัตรสวดมนต์นะฮะหลับนอน ทำไมไม่สอนธรรมะให้คนรู้คนเข้าใจก็สอนอยู่นี่ฮะ ก็ทำหน้าที่อยู่นี่ฮะอันนี้ มัน กลายเป็นว่าแทนที่จะเข้ามาสนทนาธรรมกับพระนะฮะก็กลายเป็นว่า เข้ามาบ่นมาด่ามาว่ามาตำหนิพระนะครับแล้วคนเหล่านี้นะฮะ ก็อาจจะเข้าไปตำหนินะฮะติเตียนพระสงฆ์ที่มาพูดมา สนทนาธรรม ในที่ต่างๆใน TikTok ใน เพจต่างๆอาตมาว่า มันไม่ใช่เรื่องดีงามเลยนะครับ มันไม่ใช่วิสัยของผู้รู้ของบัณฑิตของนักปราชญ์ ที่การที่มีพื้นที่สาธารณะนะฮะ เพื่อที่จะคุยในสิ่งที่ดีกลายเป็นว่ามาตำหนิติเตียนกันเนี่ยอาตมาเลยซึ้งเลย คือปีใหม่แล้วนะฮะอาตมาเองก็ อยากจะปีที่แล้วเนี่ยเราก็เจอปัญหาอะไรมามากมายใช่ป่ะเนี่ยเจอคน ติเตียนคนบูลลี่คน complain อะไรต่างๆมากมาย เราก็จนช่อง TikTok มาบินไปละ นะฮะ แล้วก็ ปีใหม่ฟ้าใหม่เราก็อยากจะ ทำสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีคิดสิ่งที่ดีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นะฮะไม่อยากจะเสียเวลากับอดีตที่มันผ่านไปแล้วแต่ว่าเราหนีไม่พ้นนะฮะหนีไม่พ้น นะคนที่เขามีปัญหาชีวิตนะฮะ อาจจะอวดรู้หรือเปล่า อวดดีหรือเปล่าทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ดีตัวเองก็ยังไม่ฉลาด ตัวเองก็ยัง จมปักอยู่กับปัญหาของชีวิตอยู่นะฮะแต่เขาอยากให้พระเนี่ยเป็นพระที่ดี นะฮะปัญหาคือว่า มันต้องทำตัวเองให้ดีก่อนหรือเปล่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าคุณเข้ามาหน้าเพจเนี่ยคุณเข้ามาตั้งคำถามที่ดีหรือเปล่า เนี่ยคุณทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีไหมเนี่ย นะฮะเป็นผู้ถามที่ดีไหม นี่คือหลักการเรียนรู้นะร่วมกันของ ชีวิตนะฮะของสังคมโซเชียลนะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับ วันนี้ก็เจอแต่คำถามอะไรที่เป็นลบๆหมดนะฮะแล้วก็เลยคิดว่าการพูดคุย ต่อไปนี่อาจ จะคัดสรรคนในการเข้ามาพูดคุย แล้วก็คงจะ ไม่ได้สุ่มให้คนขึ้นมาพูดคุยไงมันเป็นปัญหานะฮะ เป็นปัญหาจริงๆนะฮะในการสื่อสารเรียนรู้ร่วมกันนะครับไม่แปลกนะฮะฟลูเอนเซอร์ดังๆเขาถึงพูดอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ บรรยายอยู่คนเดียวสนทนาอยู่คนเดียว นะฮะไอเรานี่ประเภทใจกว้าง คือเปิดให้พูดคุยได้ทุกมิติแต่มิติที่พูดคุยมันก็กลายเป็นมิติในเชิงลบนะฮะ มัน ไม่เป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้นะครับ พูดอยู่คำเดิมๆนะฮะ พูดแต่เรื่องลบๆนะฮะ แล้วอย่างนี้นะฮะสังคมไทยนะครับคนไทยนะครับประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะคนพุทธนะฮะมันจะพัฒนาตัวเองได้ยังไง อามาก็ไม่เข้าใจนะฮะ พระจะพูดอะไรก็ผิดไปหมดหายใจก็ผิดไปหมด <laughs> จะพูดอย่างนี้เดี๋ยวทัวร์ลงอีกวะเนี่ย <laughs> นะฮะก็ คือว่า ยังไงดีอ่ะมันมีแต่คนเก่ง เก่งแต่เรื่องโง่ฮะมันไม่ได้เก่งที่เรื่องฉลาดเลย ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เราก็คงต้องเรียนรู้จากผู้ที่เขา ประสบความสำเร็จในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดีนะฮะ เนาะ เห็นช่องดังๆเนี่ยเขาก็จะเลือกคนไม่กี่คนแหละครับที่รู้จักที่คุ้นเคยที่มีสคติที่คุยกันรู้เรื่องนะฮะคุยกันเข้าอกเข้าใจคุยกันแล้วนำไปสู่เหตุดีนะผลดีสร้างสรรค์ความสุขความอิ่มอกอิ่มใจนะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งได้เรียนรู้ <laughs> เพิ่งได้เรียนรู้ นะฮะเพราะว่ามันก็เจอมาเยอะเนาะไอ้เจอมาเยอะไอ้ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยฮะไอ้คนที่มีความคิดลบๆทัศนคติลบๆนะฮะมาโชว์ความโง่ความถ่อยความเถื่อนนะฮะความกักขะนะฮะ ความโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยฮะ ก็ฝากเอาไว้นะฮะใครอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดีๆที่เก่งๆนะคงจะต้องเรียนรู้ในการ พัฒนาตนเองหรือพัฒนาช่องตนเองหรือว่าการนำเสนอเนาะ เราก็ไม่ใช่เป็นนักตัดต่อคลิปเราก็ไม่ใช่เป็นนักพูดนักอธิบายนักบรรยายอะไรเราคิดว่าความเป็นตัวตนนะความเป็นธรรมชาตินะฮะความเป็นกันเองนะความสุขรอยยิ้มนะ มองอะไรที่มันเป็นบวกอย่างนี้นะให้ซึ่งกันและกันนะ โลกอย่างนี้เนี่ยที่เราหวังที่เราปรารถนาอยากจะเห็นอยากจะพบอยากจะเจอแต่โลกของเรามันไม่เป็นอย่างนั้นเลย <laughs> นะฮะเปิดช่องเมื่อไหร่ก็มีแต่คนมาด่ามาว่ามาตำหนิติติง นะ จะทำยังไง ที่เราไลฟ์สดนี่นะฮะเราก็ อยากจะ เจอคนดีๆบ้าง เจอเศรษฐีใจบุญบ้าง นะฮะเจอผู้ใฝ่ธรรมนะผู้รู้ธรรมนะฮะที่จะได้พัฒนา นะฮะยกระดับความรู้สติปัญญาแก่ผู้ที่เข้ามาชมมาฟัง นะก็คงจะเป็นบทเรียนบทหนึ่งนะฮะที่จะต้องเปลี่ยนผ่านไป นะฮะ ก็สะท้อนนะฮะสะท้อนความรู้สึกนะฮะสะท้อนปรากฏการณ์นะครับประสบการณ์ของการไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดที่เราเชิญคนเข้ามาเยอะรู้จักไม่รู้จักเนี่ยเราเชิญเข้ามาเนี่ยมันก็ยอมรับว่า นี่คือปัญหาของสังคมไทยที่ดำรงอยู่นะฮะสำหรับ คนที่ไม่มีความรู้และอวดรู้นะฮะไม่มีความดีและอวดดีนะฮะ <laughs> นะฮะโง่และอวดฉลาดฉลาดแต่เรื่องโง่อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันมีอยู่เต็มนะฮะสังคมไทย นะฮะทำยังไงเนาะ จะเปลี่ยนผ่านสังคมไทยให้ไปสู่สังคมอริยะนะฮะสังคมแห่งอุดมปัญญาเนาะสังคมอุดมแห่งความดีงามนะฮะ ความเมตตากันความรักความจริงใจนะการ ให้อภัยกันการอโหสิกันนะฮะการรู้ตื่นเบิกบานนะฮะการเข้าถึงธรรม <laughs> นะฮะได้ดวงตาเห็นธรรมนะฮะได้ปัญญาธรรมที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ฝากเอาไว้เนาะเป็นประสบการณ์นะฮะ จากนี้ไปก็คงจะต้องระมัดระวัง <laughs> ในการที่จะเชิญคนโน้นคนนี้ขึ้นมาพูดนะฮะเพราะ
ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ให้ฟังความคิดเห็นพระครูปลัดธีระครับหลังจากที่ ท่านได้ปิดตำนานไปแล้วนะครับเมื่อปลายปี 2567 นะครับ นี่ก็ เข้าปีใหม่แล้วนะครับไม่รู้ว่าท่านจะกลับมาเปิดตำนานใหม่หรือเปล่านะครับเคยได้ยิน <laughs> พระองค์หนึ่งนะครับท่านบอกว่าเดี๋ยวพระครูปลัดธีระท่านจะกลับมาเปิดตำนานใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ยังครับยังนะครับปรากฏว่ายังนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ